สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CaBALM Mobile InfiniteCombo นะครับอยู่กันกับซีรีส์ลุ้นของยามเช้านะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 19 แล้วนะครับ ก็บอทไว้ 3 ดันเช่นเคยครับ วันนี้มี135เขียว 2 ตัวนะครับ ตัวไก่เหมือนเดิม แล้วก็มี125แมลงนะครับ ตัวหนึ่งแปลกใจใช่ไหมแล้วว่าทำไมถึงเป็น125แมลง <laughs> เพราะว่า มันมีดันในจดหมายเยอะนะครับ ก็เลยเอามาเคลียร์นั่นเอง จริงๆก็คือ ไม่ว่าลงดันไหนมันก็ได้หินเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราเคลียร์ดันในจดหมายดีกว่านะครับ เป็นดันที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อ ลงยังไงก็ไม่มีขาดทุนอยู่แล้วนะไปดูที่จอแรกเลยนะครับ จอแรกกำลัง ลุย135เขียวอยู่นะครับ เตรียมดันไว้เยอะมากนะครับ ยังไงก็น่าจะลงได้ไม่เกิน10กว่ารอบอยู่แล้วนะ ต่อคืนนะ ไม่มีกำไร <laughs> มีแต่หินนะ ไม่มีกำไรเลย จอแรกผ่านไปเกลือนะครับ จอที่2ครับ จอที่2กำลัง ซัดบอสอยู่เหมือนกัน จอที่2จอที่2โอ้โห จอที่2ก็ไม่มีกำไรอีกแล้วนะครับ2จอไม่มีกำไรเลย1คืน My God และจอสุดท้ายครับ วันนี้หินล้วนแน่เลย เพราะว่าจอสุดท้ายก็บอทไว้แค่125แมลงนะครับ คือเตรียมดันไว้เยอะมากนะ ประมาณ50รอบนะครับ หมดนะ <laughs> แต่นี้น่าจะมีแหวนแหละ แต่มันไม่มีราคานะ ลงมา 40-50 รอบนี้น่าจะเจอแหวนนะ เฮ้ย อย่าบอกว่า 40-50 รอบไม่มีแหวนเลยนะ โอ้ my god เป็นไปได้ยังไง ดูความเกลือนี่สิ ใบคิอาร์เมอร์นะ 700-800 เนี่ย อื่นก็ตามสภาพ ตามที่เห็นเลย ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> แต่ว่าก็อย่างที่บอกเป็นดันในจดหมายนะ ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้ก็แห้งจัดเลย แห้งมากนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูใหม่วันหลังครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ